พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นเมื่อยูดาสออกไปแล้วพระเยซูเจ้าตรัสว่าบัดนี้บุตรแห่งมนุษย์ได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ และพระเจ้าทรงได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ในพระบุตรแห่งมนุษย์ด้วย ถ้าพระเจ้าทรงได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ในบุตรแห่งมนุษย์ พระเจ้าจะทรงให้บุตรแห่งมนุษย์ได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ในพระองค์ด้วย และจะทรงให้บุตรแห่งมนุษย์ได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ในทันที ลูกทั้งหลายเอ๋ย เราจะอยู่กับท่านอีกไม่นาน เราให้บทบัญญัติใหม่แก่ท่านทั้งหลายให้ท่านรักกัน เรารักท่านทั้งหลายอย่างไรท่านก็จงรักกันอย่างนั้นเถิด ถ้าท่านมีความรักต่อกันทุกคนจะรู้ว่าท่านเป็นศิษย์ของเรา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รักบทพระวรสารในวันนี้เป็นตอนหนึ่งในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์อาหารค่ำมื้อสุดท้าย พระนบุญยอนขึ้นต้นพระวรสารของท่านว่าเวลานั้น เมื่อยอนออกไปข้างนอกแล้ว โทษทีครับเวลานั้นเมื่อยูดาสออกไปข้างนอกแล้ว หลังจากทานอาหารค่ำ ร่วมกับพระเยซูเจ้าและเพื่อนอัครสาวกอีกสิบเอ็ดคนเสร็จ ก็ตีไปสัก ทุ่มไปปลายหรือสองทุ่มต้นๆยูดาสก็ออกไปข้างนอก พระคัมภีร์ต้องการบอกว่าระหว่างออกไปข้างนอกที่มันสักสองทุ่ม แสดงว่าเป็นเวลากลางคืน ตอนนั้นมืด ยูดาสละทิ้งแสงสว่างในห้องอาหารค่ำมื้อสุดท้ายที่มีพระเยซูเจ้าอยู่ ถ้าพี่น้องมองมาที่เทียนปาสกานี่จะตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่สักสองสัปดาห์ ก็จะสิ้นสุดเทศกาลปาสกา ตอนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีการเสกเทียนปาสกาเนี่ยในวัดก็จะมืดสนิท และพระสงฆ์ก็จะชูเทียน ปาสกาแล้วก็ ยกขึ้นพูดออกมาสามครั้งเป็นภาษาลาตินว่า Lumen Christi ซึ่งแปลว่าแสงสว่างของพระคริสต์และเราก็ตอบว่าขอขอบพระคุณพระเป็นเจ้า พอยกขึ้นมาสามครั้งว่า Lumen Christi มาถึงข้างหน้าไฟในวัดก็สว่างสุขใส ความมืดถูกทำลายไปโดยแสงสว่างของพระเยซูเจ้า ยูดาสเลือกที่จะออกจากห้องอาหารค่ำมื้อสุดท้าย พร้อมกับแสงสว่างของพระคริสต์เพื่อไปอยู่ในความมืด ผลตามมาคืออะไรปีศาจเข้าครอบงำ และให้ยูดาสหาทางที่จะขายพระเยซูเจ้าส่งตัวของพระองค์ให้กับคนที่คิดจะจับกุมพระเยซูเจ้า คืนนั้น หลังจากออกจากแสงสว่างไปสู่ข้างนอกแห่งความมืด นำมาสู่ความตายของพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วนี่คือเมื่อยูดาสออกไปแล้ว ออกไปจากความสว่างของพระเยซูคริสต์เขาจะเผชิญกับความมืดของปีศาจและเขาจะไม่สามารถพบกับแสงสว่างหรือไม่สามารถต่อสู้กับการผจญล่อลวง ของปีศาจได้ แต่พูดง่ายๆคือปีศาจคิดผิด คิดว่าหาทาง กำจัดพระเยซูเจ้าซะความสว่างนี้จะได้หายไปจากโลกและเต็มเปี่ยมไปด้วยความมืดของกิจการชั่วร้ายของปีศาจ แต่พอพระเยซูเจ้าเทียนเล่มนี้ดับลงกับการถูกตรึงบนไม้กางเขน ปัจจุบันประชากรทั่วโลกประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านคน สามพัน กว่าล้านคนเป็นแสงสว่างของพระเยซูเจ้า ความมืดในค่ำคืนนั้นทำลายพระเยซูเจ้าแสงสว่างเพียงแค่เล่มเดียว ปัจจุบันนี้มีแสงสว่างขององค์พระเยซูเจ้าอยู่ในตัวคริสตชน ไม่ต่ำกว่า สามพัน ล้านคนและนี่คือแสงที่ติดขึ้นจากองค์พระเยซูเจ้ากระจายไปทั่วโลกเพื่อทำลายความมืดของปีศาจ เมื่อยูดาสออกไปแล้ว จิตใจของยูดาสที่ไม่มีความรักอยู่ ลองคิดดูซิว่าระหว่างทุกคนกำลังนั่งคุยกันสวนเสเฮฮารับประทานอาหาร เขากล้าที่จะลุกออกไปจากความสนุกสนานเขากล้าจะทิ้งเพื่อนฝูงของเขาออกไปเขากล้าจะทิ้งพระเยซูเจ้าพระอาจารย์ของเขาออกไปละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออะไรให้ได้มาซึ่งเงินสามสิบเหรียญ แล้วนี่คือคนที่ไม่มีความรักเป็นคนที่เห็นแก่ตัวให้ได้มาซึ่งความต้องการของตนเองละทิ้งเพื่อนฝูงละทิ้งพระอาจารย์ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้มาซึ่งความต้องการของตนเองแล้วนี่คือความมืดก็คือความเห็นแก่ตัว พระเยซูเจ้าองค์ความสว่างบอกกับเราอะไรบ้างในค่ำคืนนี้ พระเยซูเจ้าตรัสว่า ลูกรักเอ๋ย เราให้บทบัญญัติใหม่แก่ท่าน มาฟังบทบัญญัติใหม่ของพระเยซูเจ้าบ้าง เรารักท่านทั้งหลายอย่างไร ท่านก็จงรักกันอย่างนั้นเถิด พระองค์รักเราอย่างไร เราก๊อปปี้ความรักของพระองค์ไปกระทำต่อเพื่อนพี่น้อง สิ่งที่เราได้รับจากพระเยซูเจ้าเราได้มาเท่าไหร่ ต้องมอบให้กับเพื่อนพี่น้องทั้งหมดแบบเท่าเสมอกัน พระองค์รักเราอย่างไร พระองค์รักเราแบบไหนอาหารค่ำมื้อสุดท้ายพระองค์รักมนุษย์กระทั่งยอมถ่อมองค์ลงคุกเข่าลงแล้วไปล้างเท้ามนุษย์ อันนี้คือความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่บ้านของคายาฟาสและหัวหน้าสมณะพระองค์รักมนุษย์อย่างไร พระองค์ตอบคำถามของคายาฟาสและอักนาสไม่ถูกใจพวกเขา ทหารผู้ปกป้องอันนาสและคายาฟาสทำอะไรกับพระเยซูเจ้า เดินเข้ามาตบแก้มพระองค์ เดินเข้ามาชกหน้าพระองค์และถมน้ำลายรด ระหว่างที่พระองค์ทรงแบกกางเขนพระองค์ทรงรักมนุษย์อย่างไร มีประชาชนมากมายเอาของแข็งเขวี้ยงมาที่พระองค์ มีทหารชาวโรมันเอาแส้มาเฆี่ยนพระองค์ หรือแม้แต่ก่อนสิ้นพระชนก็มีทหารคนหนึ่งเอาหอกมาแทงที่สี่ข้างสี่ข้างของพระองค์ กระทั่งใกล้จะสิ้นใจพระองค์ยังแสดงความรักต่อมนุษย์โดยการพูดเป็นครั้งสุดท้ายว่า ข้าแต่พระบิดา โปรดยกโทษให้กับพวกเขาเถิดที่กระทำไม่ดีต่อข้าพเจ้า และนี่คือบทบัญญัติใหม่แห่งความรักให้อภัยทุกคนที่กระทำไม่ดีต่อเรา เราจึงเลือกบทบัญญัติแห่งความรักนี้ว่าบทบัญญัติแห่งความรักใหม่ เพราะถ้าเกิดประชาชนทั่วไปก็คือรักคนที่รักเราช่วยเหลือคนที่ช่วยเหลือเราแต่กับพระเยซูเจ้าทำไกลเกินกว่านั้น ช่วยเหลือกระทั่งคนที่เอารัดเอาเปรียบเรารักกระทั่งคนที่นินทาว่าร้ายใส่ความเราหรือทำร้ายเรานี่เรียกว่าบทบัญญัติใหม่ แล้วพระเยซูเจ้าก็บอกกับเราในวันนี้ว่าท่านก็จงรักกันและกันอย่างนั้นด้วยนะ เราได้รับความรักอย่างไรก็ต้องแสดงความแสดงออกความรักต่อเพื่อนมนุษย์อย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกันแต่เราไม่ต้องรอให้ใครมาตบแก้มเราเหมือนพระเยซูเจ้ากับคายาฟาสนะ เราไม่ต้องรอให้ใครมาเอาหินขว้างเราก่อนไม่มีใครเอาหินขว้างฉันเลยฉันจะแสดงความรักแบบพระเยซูเจ้าได้อย่างไรไม่ต้องรออย่างนั้น เราสามารถแสดงความรักอะไรกับเพื่อนพี่น้องได้ กระทำทันทีแล้วกระทำโดยไม่สนใจว่าเรารู้จักเขาหรือเรารักเขามากน้อยเพียงใดกระทำกับทุกๆคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ก็มีคุณหมอชาวแคนาดาท่านหนึ่งชื่อคริสโตเฟอร์ชาน ท่านก็เห็นว่าในประชากรโลกเนี่ยที่เกือบ แปดพัน ล้านคนเนี่ยนะ มีประมาณ สองพัน ล้านคนนะเป็นต้นประเทศยากจน จะเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโรคโลหิตจาง โรคโลหิตจางก็คือขาดอาหารประเภทธาตุเหล็ก อาหารประเภทธาตุเหล็กสามารถเจอได้ในไหนบ้าง หนึ่ง ตับของเนื้อสัตว์ตับของสัตว์ชนิดต่างๆ สอง ประเภทอาหารทะเล ลองดูซิว่าตับของสัตว์ชนิดต่างๆและอาหารทะเลเนี่ย คนยากจนเขาจะมีทานเหรอเขาจึงขาดธาตุเหล็ก หรือถ้าเกิดคนทั่วไปขาดธาตุเหล็กก็ทำอะไรเราก็ไปซื้ออาหารเสริมยาบำรุงมาทานเพิ่มธาตุเหล็กเราก็จะหายจากโรคโลหิตจาง แต่คนที่เป็นโรคโลหิตจางเขาเป็นโรคซับจางอยู่แล้วเขาจึงไม่มีเงินจะซื้ออาหารดีๆอย่างนั้นทานเขาจึงเป็นโรคโลหิตจาง คุณหมอคริสโตเฟอร์ชานชาวแคนาดาคนนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทั่วโลกเกือบ สองพัน ล้านคนเนี่ยที่ยากจนเขาเป็นโรคโลหิตจางจะทำยังไงช่วยเหลือพวกเขาได้ ท่านเดินทางจากประเทศแคนาดาเพื่อเริ่มที่ประเทศแรกก่อนที่เอเชียของเราประเทศกัมพูชา มีเด็กมากมายที่เป็นโรคโลหิตจาง คุณหมอก็คิดวิธีการว่าที่จริงเอาแท่นเหล็กเอาแท่นเหล็กก้อนๆเนี่ยนะเอาไปใส่ในระหว่างปรุงอาหารเนี่ย สักสิบนาทีนะเช่นพี่น้องต้มปลาก็เอาแท่นเหล็กเนี่ยใส่ไปในหม้อต้มปลาสักสิบนาทีแล้วก็เอาแท่นเหล็กเนี่ยออกแล้วก็เติมเหมือนกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเปรี้ยวๆอะ เลมอน ช่วยหน่อยมะนาวเออดีมากเอามะนาวใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้เป็นการเสริมอาหารธาตุเหล็กได้นะพอเอาแท่นเหล็กไปใส่ชาวบ้านชาวกัมพูชาบอกโอ้คุณหมอจะบ้าเหรอเอาฉันเอาเหล็กมาใส่ในหม้อนี้ฉันจะกินมันได้ยังไงอะไม่มีใครกิน คุณหมอก็เอาใหม่ ไม่กินแท่นเหล็กใช่ไหมแต่ว่านี่มันมันเป็นการเสริมธาตุเหล็กนะ คุณหมอก็เลยรู้ว่าชาวกัมพูชาเนี่ย มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง ที่เรียกว่าปลานำโชค ชาวกัมพูชาเชื่อว่าปลาจะเป็นสิ่งที่นำโชคนำความชื่นชมยินดีมาให้เหมือนบ้านเราก็มีพวกถ้าไปอยุธยาที่ปลาตะเพียนแล้วกันนะปลาตะเพียนแขวนหรือนู่นนี่นั่น เป็นสัญลักษณ์นำโชค ชาวเวียดนามก็เชื่อเรื่องปลานำโชคจะนำความสุขนำความเจริญมาให้ ไอ้คุณหมอคริสโตเฟอร์ชานคนนี้ก็เอาใหม่แทนที่จะเอาเหล็กก้อนกลมๆมาให้อุตส่าห์ไปเข้าโรงตีเหล็ก ทำเป็นรูปปลา แล้วก็เขียนเป็นปลานำโชคตั้งแต่นั้นมาชาวเวียดนามทุกคนก็เอาปลานำโชคเนี่ยไปต้มในอาหาร ผ่านไปสักหนึ่งปีโรคโลหิตจาง ได้รับการช่วยเหลือจากปลานำโชค อันนี้ของคุณหมอคริสโตเฟอร์ ถ้าคุณหมออยู่แคนาดาก็ร่ำรวยอยู่แล้วจะต้องไปยุ่งอะไรกับเด็ก สองพัน ล้านคนที่ยากจน เพราะว่าอยากช่วยเหลือไงเราเป็นคุณหมอไงอยากให้ประชาชนมีความสุขมากขึ้น แล้วคุณหมอก็ไปที่แอฟริกาแล้วไปประเทศอื่นๆมากมาย ฉะนั้นปลานำโชคก่อให้เกิดบริษัทหลายบริษัท เพื่อจะได้ มีผลิตปลานำโชคเนี่ยนะแล้วก็ก่อให้เกิดองค์การสงเคราะห์เพื่อใครก็ตามที่อยากช่วยเหลือเด็กยากจนที่เป็นโรคโลหิตจางให้ซื้อปลานำโชคแล้วก็เอาไปช่วยเหลือเอาไปให้คนยากจนได้ต้มกินและนี่คือที่มาของการก่อให้เกิดอุตสาหกรรมก่อให้เกิดแรงงานก่อให้เกิดอาชีพอีกมากมายเลยนะและสำคัญก่อให้เกิดคนที่มีจิตอารมณ์แห่งความรักไปซื้อปลานำโชคฉันไม่เป็นโลหิตจาง แต่ฉันซื้อเพื่อเอาไปแจกจ่ายให้คนยากจนเห็นไหมครับว่าคนคนหนึ่ง ที่มีความรักอยากจะช่วยเหลือคนอื่นส่งต่อความรักนี้ให้กับคนที่พอมีสตังค์ซื้อปลานำโชคแล้วก็เอาไปช่วยเหลือแจกจ่ายให้กับคนยากจน แล้วนี่คือบทบัญญัติใหม่ รักกันและกันอย่างที่เรารักท่าน คุณหมอคริสโตเฟอร์แสดงออกความรักต่อคนยากจนที่เวียดนามก่อน แล้วต่อไปที่แอฟริกาและที่อื่นๆ หลังจากนั้นคนที่พอมีสตางค์ก็ซื้อปลานำโชค เอาไปบริจาคช่วยเหลือให้กับประเทศยากจน แล้วนี่คือการส่งต่อความรัก ดังนั้นพี่น้องอยากจะรู้ว่าปลานำโชคเป็นยังไง กลับไปที่บ้านเราไป search Google แล้วเขียนว่า Lucky Lion Fish ปลาแห่งความโชคดี และเขาจะพูดถึงประวัติของคุณหมอคริสโตเฟอร์ชานผู้นี้ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน